สวัสดีค่ะ หากเอ่ยถึงมะเร็งนะคะ ก็เป็นโรคที่ใครๆก็กลัวนะคะ และไม่อยากให้เป็น หลายคนยังเข้าใจว่าหากเป็นมะเร็งแล้วอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ แท้จริงแล้วค่ะ มะเร็งนะคะ หากตรวจพบในระยะแรกๆนะคะ เราก็อาจจะรักษาให้หายได้ค่ะ วันนี้สุขภาพดีกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะ เรามีข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองมะเร็งปอด โดยโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม กับนายแพทย์ชัยศรีอาสนเสน อายุรแพทย์โรคทั่วไปจากโรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะสุขภาพดีกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามวันนี้นะคะ เรานั่งอยู่กับนายแพทย์ชัยศรีอาสนเสนค่ะ อายุรแพทย์โรคทั่วไปนะคะ จากโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณหมอจะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของมะเร็งปอดนะคะ
ครับ
คุณหมอคะพูดถึงมะเร็งปอดเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วก็เราพบในผู้ป่วยกลุ่มไหนคะ
ครับ ร่างกายเราเนี่ยจะประกอบด้วยเซลล์หลายล้านเซลล์นะครับนะครับ
ค่ะ
ร่างกายเวลาเซลล์เนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพนะครับ มีเซลล์ตายไป ร่างกายเราจะสร้างเซลล์ขึ้นมาทดแทนโดยการแบ่งตัวเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในขั้นตอนในการแบ่งตัวของเซลล์เนี่ยบางครั้งเกิดภาวะที่เซลล์แบ่งตัวผิดปกตินะครับ
ค่ะ
เกิดเป็นเซลล์เนื้องอกขึ้นมานะครับ ตัวเซลล์เนื้องอกเนี่ยครับถ้ามันอยู่เฉพาะที่นะไม่ลุกลาม เราก็จะเรียกว่าเป็นเนื้อดี
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อมีการลุกลามนะครับกระจายไปว่าข้างเคียงนะเราจะเรียกว่าเป็นเซลล์มะเร็งนะครับทีนี้มะเร็งปอดนี้ก็เกิดจากเซลล์ที่แบ่งตัวผิดปกตินี้นะโดยส่วนใหญ่จะเกิดจาก อาจจะมีปัจจัยภายนอกนะครับที่มีส่งผลทำให้เซลล์แบ่งตัวผิดปกติ
ค่ะ
นะก็เช่นได้แก่พวกบุหรี่นะครับ
บุหรี่
นะบุหรี่นี้เป็นสาเหตุที่เราเจอบ่อยที่สุดนะครับ
ค่ะ
ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ของมะเร็งปอดนะครับแล้วก็คนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งสูงกว่าคนปกติ สิบถึงสามสิบ เท่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ นอกจากนั้นก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงทางด้านสารเคมีนะครับ
หลายคนยังเข้าใจว่ามะเร็งปอดเนี่ยต้องเป็นเฉพาะคนสูบบุหรี่หรือว่าคนที่สัมพันธ์กับงานจำพวกนี้หรือว่าสารเคมีจริงไหมคะคุณหมอ
อ่าใช่ครับนะนอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็น second hand smoking นะครับก็
ค่ะอ๋อที่ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้สูบบุหรี่
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะมีความเสี่ยงด้วยเหมือนกันเพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดในสภาวะแวดล้อมที่เขาสูบบุหรี่กันก็จะสูดควันพิษเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะครับในปัจจุบันเนี่ยที่มีหลักฐานชัดเจนทางวิทยาศาสตร์นะครับก็จะมีกลุ่มแร่ใยหินนะครับบางชนิดที่เป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดได้นะครับนอกจากนี้ก็เป็นไอระเหยของโลหะหนักนะครับพวกสารนิกเกิลกับแคดเมียมนะครับแล้วก็ก๊าซเรดอนนะครับที่จะทำให้เกิดมะเร็งปอดได้นะครับ
ค่ะ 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 กลุ่มช่วงอายุแล้วคุณหมอคะที่มีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งปอดต้องอายุประมาณเท่าไหร่
นะครับ ครับ ข้อมูลปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าคนที่อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปอดได้
ค่ะ
นะครับโดยจะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับ
ค่ะ
แต่กลุ่มที่เสี่ยงมากก็จะอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปีเป็นต้นไปนะครับ
อาการเตือนในระยะแรกของมะเร็งปอดนั้นเนี่ยมีอาการแสดงยังไงบ้างคะ
ในคนที่เป็นมะเร็งระยะแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีอาการครับนะครับประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีอาการแล้วเนี่ยจะเป็นมะเร็งระยะท้ายๆนะแล้วก็เริ่มมีการลุกลามแล้วนะครับส่วนอาการที่จะมาหาแพทย์เนี่ยครับนะก็จะมีได้แก่อาการไอเรื้อรังนะครับในบางรายเสมหะจะมีเลือดปนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจะมีเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะกินได้น้อยนะครับอันนี้ก็เป็นอาการที่ไม่ค่อยจำเพาะเท่าไหร่นะต่อมะเร็งปอดแต่ว่าถ้ามีอาการเหล่านี้แล้วเนี่ยหมอก็จะนึกถึงว่าอาจจะเป็นมะเร็งได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นก็เป็นอาการลุกลามของมะเร็งนะครับถ้ามะเร็งเนี่ยไปกดเบียดนะหลอดลมก็จะมีลักษณะของปอดแฟบนะมีปอดอักเสบได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลุกลามไปยังที่บริเวณของเยื่อหุ้มปอดอาจจะมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับมีอาการเหนื่อยมีเจ็บหน้าอกนะครับ ถ้าลุกลามไปยังเส้นประสาทที่เลี้ยงกล่องเสียงก็ทำให้มีกล่อง มีอาการเสียงแหบเรื้อรังนะครับหรือว่าไปกดเบียดที่บริเวณของหลอดเลือดดำนะที่ไปเลี้ยงที่คอนะครับอาจจะมีอาการหน้าบวมแขนบวมได้นะครับ นะนอกจากนั้นก็จะเป็นอาการที่กระจายไป อวัยวะต่างๆซึ่งเป็นอาการที่ค่อนข้างจะลุกลามไปแล้วเช่นถ้าไปที่กระดูกก็จะมีอาการปวดกระดูกโดยเฉพาะบริเวณหลังนะครับอาจจะกระจายไปสมองมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่ามีปวดศีรษะเรื้อรังได้ครับ
ปัจจุบันเรามีวิธีการตรวจหามะเร็งปอดได้อย่างไรบ้างคะ
ผมจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีอาการมาแล้วนะครับก็คือมีอาการไอเรื้อรังหรือน้ำหนักลดที่เราสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งปอดนะครับอ่านี่ก็ในการขั้นตอนการวินิจฉัยปกติเราก็อาจจะทำเอ็กซเรย์ธรรมดา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจจะทำสแกนเพิ่มนะครับแล้วคุณหมอก็จะบอกว่าอาจจำเป็นจะต้องตัดชิ้นเนื้อมาตรวจอาจจะใช้วิธีการส่องกล้องนะครับหรือว่าใช้เข็มเจาะนะครับอันนี้คือกลุ่มที่สงสัยว่าจะเป็นโรคแล้วนะครับอันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มที่ยังไม่มีอาการนะครับการตรวจคัดกรองมะเร็งเนี่ยเพื่อตรวจหามะเร็งระยะแรกนะครับซึ่งคนที่เป็นมะเร็งระยะแรกเนี่ยมีโอกาสรักษาแล้วหายขาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในกลุ่มนี้ก็เราจะเลือกในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับมาตรวจเช่นอายุมากนะครับ
ค่ะ
อายุมากกว่า ห้าสิบห้า อาจจะถึงประมาณ แปดสิบ ปีนะครับมีประวัติสูบบุหรี่มากอย่างเช่นสูบหนึ่งซองมากกว่า สามสิบ ปีนะครับปัจจุบันก็ยังสูบอยู่
ค่ะ
นอกจากนี้คนที่สูบบุหรี่เนี่ยแม้ว่าเลิกบุหรี่ไปแล้วนะครับความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอดนี่ยังยาวไปอีกถึง สิบห้า ปีนะเราอาจจะรวมเอากลุ่มนี้เข้ามาตรวจคัดกรองนะครับการตรวจคัดกรองเนี่ยมีการศึกษาหลายอย่างที่เขาทำมาในอดีตนะครับก็พบว่าการเอ็กซเรย์ปอดธรรมดาทุกปีทุกปีเนี่ยไม่สามารถคัดกรองเรื่องของมะเร็งปอดได้ นะครับการตรวจเสมหะเพื่อตรวจหาเซลล์มะเร็งก็ไม่สามารถช่วยคัดกรองมะเร็งปอดได้นะครับในปัจจุบันเรามีการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะที่เราเรียกว่าการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปริมาณรังสีต่ำตัวนี้เนี่ยจะสามารถช่วยหามะเร็งปอดระยะแรกได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถช่วยลดอัตราตายในการเกิดมะเร็งปอดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เครื่องมือทางการแพทย์ของทางโรงพยาบาลเชียงใหม่รามที่ใช้ในการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดโดยไม่ฉีดสีนั้นเราใช้วิธีไหนคะ
ในปัจจุบันเรามีการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปริมาณรังสีต่ำครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้สามารถช่วยในการวินิจฉัยมะเร็งระยะแรกได้นะครับ การทำนี้ก็ใช้เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ธรรมดาเนี่ยนะครับนะแต่ปริมาณรังสีเนี่ยลดลงมากกว่าเดิมนะครับเหลือแค่ประมาณหนึ่งในสามเท่านั้นเองนะครับเวลาในการสแกนก็น้อยลงนะครับใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้า วินาทีแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ก็ โดยปกติแล้วการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องฉีดสีนะครับแต่การตรวจคัดกรองเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องฉีดสีครับนะใช้การสแกนเพียงอย่างเดียวนะก็จะสามารถช่วยหามะเร็งระยะแรกได้นะครับ
ค่ะ เราควรตรวจคัดกรองมะเร็งปอดทุกๆกี่ปีคะคุณหมอ
ตามคำแนะนำปัจจุบันในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราแนะนำให้ตรวจคัดกรองปีละครั้งครับ
ปีละครั้ง
เราแนะนำในเฉพาะกลุ่มเสี่ยงครับ
ค่ะ
นะครับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วครับ
ค่ะค่ะตอนนี้เครื่องมือของโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะก็คือมีการคัดกรองมะเร็งปอดโดยไม่ฉีดสี
ครับ อ่าใช่ครับ
ก็คือเป็นการสแกนอย่างเดียวนะคะแล้วก็แนะนำสำหรับ
อ่าครับผม
บุคคลทั่วไปนะคะที่มีความเสี่ยงหรือว่าอายุอยู่ในช่วงเสี่ยงหรือว่าสูบบุหรี่เนี่ยควรมาคัดกรองมะเร็งปอดดู
อืม อ่าใช่ครับ
ค่ะคุณหมอมีอะไรฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ เรื่องเกี่ยวกับมะเร็งปอดบ้างคะการดูแลตัวเองเชิญค่ะ
อืมครับก็ จริงๆแล้วอยากจะฝากเรื่องของบุหรี่นะครับบุหรี่เนี่ยเราจะพบว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญในการเกิดมะเร็งปอดนะครับเพียงแค่คุณหยุดบุหรี่เนี่ยความเสี่ยงคุณก็ลดลงไปเยอะแล้วครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เพื่อคนที่คุณรักนะครับนะเพราะคนเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาคุณสูบเนี่ยเขาก็จะได้กลิ่นควันไปด้วยทำให้เขามีความเสี่ยงไปด้วยนะครับคนที่มีความเสี่ยงต้องการจะคัดกรองเรื่องมะเร็งปอดนี่
ค่ะ ค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่แผนกตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะครับนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
มาได้ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะวันนี้ค่ะสุขภาพดีกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์ชัยศรีอาสนเสนค่ะอายุรแพทย์โรคทั่วไปจากโรงพยาบาลเชียงใหม่รามที่ได้มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ มะเร็งปอดนะคะยังคงเป็นมะเร็งที่ทำให้เสียชีวิตได้บ่อยเป็นอันดับที่สองหากคนในครอบครัวนะคะมีประวัติเป็นมะเร็งก็สามารถเข้าตรวจคัดกรองมะเร็งปอดได้ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลเชียงใหม่รามสุขภาพดีกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมนั้นเป็นประจำนะคะกับข้อมูลสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นมีสุขภาพที่ดีค่ะด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเชียงใหม่รามสวัสดีค่ะ